ยายฉันก็นึกว่าระเบิดอะสิฉันกลัวแล้วเนี่ย
โอ้ยจะกลัวทำไมล่ะแค่มะพร้าวหล่น
นี่ยายระเบิดอะลงบ้านเราตั้ง3-4 เดือนนี่ใครไม่เผาหัวก็บ้าแล้ว
โอ้ยนี่อย่างนั้นเองเอาว่ายายบ้าสิวะ ฮะนี่แต่ยายบอกไว้ก่อนนะถึงแม้ว่ายายจะบ้ายายก็บ้าทหารญี่ปุ่นทหารญี่ปุ่นทั้งหล่อทั้งขาวทั้งยาวแหมชีวิตนี้นะถ้ายายได้โดนหอกปลายปืนสักครั้งถือว่าชีวิตได้ประสบความสำเร็จ
นี่ยายยายจะมากไปแล้วนะ
อ่ะ
ฉันเคยบอกเคยสั่งเคยสอนยายแล้วว่าอย่าไปชอบไอ้พวกศัตรูถ้าไม่ใช่เพราะไอ้พวกทหารญี่ปุ่นน่ะเราจะต้องย้ายบ้านจากบางกอกนั้นมาอยู่พระโขนงไม่เพราะมันเพราะใครอ่ะ ฉันน่ะมันเกลียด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 
โอ้ย โอ้ย จะเถียงกันอีกนานไหมยายหลานเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวเตะทั้งคู่
อะไรล่ะพ่อบัว
เฮ้ยใจเย็น โอ้โหนี่ฉันจะไปกันแล้วเนี่ยค่าจ้างขนของเนี่ย
อ๋อโทษทีโทษทีโทษทีเองอะก็ชวนข้าทะเลาะอยู่ได้
เร็วๆเฮ้ยรีบมีงานบวชในที่วัดเลยไปรำหน้านาคเลย
อ่ะนี่ นี่พ่อผวนอันนี้
อ่ะฮะ
ค่าจ้างขึ้นมะพร้าวของแกนะ100
ขอบใจจ้ะ
จ้าจ้า
เอาแล้วของฉันล่ะจ๊ะ
อ้าวของแกอะไรล่ะ
แบงค์ร้อยแบบเนี้ย
ก็แกเอาไปแล้ว
ตอนไหนอ่ะ
เอ้านี่แกจำได้ไหมตาบัวก็เมื่อวานนะแกมาเบิกค่าขึ้นมะพร้าวจากฉันน่ะไป100เอาไปแล้ว
เอาไปตอนไหน
นี่ก็ตอนเช้านะแกมาเบิกก่อน 50พอตอนเที่ยงนะแกก็มาเอาอีก30พอเย็นแกก็มาเอาอีก20ก็ครบแล้วไง100
อ่ะ เอาแล้วไหนแบงค์ร้อยฉันล่ะ
จะไปแบงค์ร้อยไหนแล้วก็ให้ไปแล้ว
ดูเดี๋ยวสับสนแล้วแกแล้วสับสนเนี่ย
นี่ตาผวนแกช่วยเป็นพยานให้ฉันด้วยนะ
ได้เดี๋ยวฉันเป็นพยาธิฮะ
พยาน
พยาน
มันยืนเกาตูดอยู่นี่มันจะออกมา
นี่เมื่อวานนะตอนเช้ามันมาเอาไป 50พอเที่ยงอีก30
50แล้วไงบัว เป็น80ไอ้บัว
พอเย็นเอาอีก 20ก็ครบแล้วไง
100พอดีเว้ย
นั่นไหนแบงค์ร้อยฉันล่ะ
ใช่
โอ้ย ก็แบงค์ร้อยนะ ก็ฉันเอาแบงค์ร้อยนะไปแตกมาให้แกไง
ว่าไงนะ
เอาแบงค์ร้อยมาแตกไปให้แก
เอาแบงค์ร้อยไปแตกงั้นใช้มาเลย
เอ้าจะมาใช้แกเรื่องอะไรวะ
ก็ทำแบงค์ร้อยฉันแตกไง
เอ้าแล้วทำไมอ่ะ
ทำของก็แตกก็ต้องใช้สิ
นี่ไปกลับบ้านกลับช่องตาผวนแกไปอธิบายให้มันฟังเถอะไป
ไป
เฮ้ย
น่าเชื่อฉันดิไปเถอะ ผีหลอก
อะไร
โอ้โห
บัวกลัวผี
จะไปกลัวผีนางนาคทำไม
กลัวนาคกลัวนาค
ก็แกมีพระ
เฮ้ยบ้า พระปลอม
เอ้าใส่มาทำบ้าอะไร
3 องค์ 20เองไง้
โอ ยไม่ต้องกลัวคนแถวนี้ก็ชินแล้วมันมาเป็นประจำ
กลัว
แกยังไม่ชินอีกเหรอ
ก็รู้แล้วมันมาเป็นประจำแต่กูกลัวดีกว่าคนกลัวผีมันก็กลัวอยู่ดีแหละ
อะไรไปกลับบ้านกลับ
แล้วดูสภาพเนี่ยดูสภาพที่มันมาที่เนี่ย อืดเน่าเฟะขนาดเนี้ย น่าจ๋าล้อเล่นนะจ๊ะฉันล้อเล่นฉันไปก่อนละฉันขอโทษฉันไปก่อนละทางไหนวะเนี่ย
ไปทางนี้
อ้าวนี่แม่นาคจ๋าวันนี้มาเอามะนาวมาขายอีกหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ฉันเอามาขายยายแล้วจ้า
เอามาเยอะหรือเปล่าล่ะ
เอามาหลายลูกเลยจ้ะยายจ๋า
เหรอ งั้นยายเอาสัก3 ลูกแล้วกันจ้ะ
3 ลูกอะจ้ะยายรอแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ย
ได้แล้วจ้ะยาย
จ้าจ้าเอา3 ลูกพอนะวันนี้นะเก็บไว้ลูกเก็บไว้ขอบใจนะแม่นะ
ตังอะยาย
อ๋อติดไว้ก่อนไง เดี๋ยวถึงเดือนจ่ายทีเดียวเลยจ้ะ
เหรอ
จ้า
ขอบคุณนะยาย
จ้า
งั้นฉันรีบกลับก่อนนะ
เอาจะไปไหนล่ะจ๊ะ
ฉันทิ้งไอ้แดงไว้ที่เรือนคนเดียวอะจ้า
อ๋อจะรีบไปดูลูกเหรอจ๊ะ
ใช่
จ้าจ้าจ้าโชคดีจ้ะบ๊ายบาย
จ้ายาย
จ้า
โอ้โห
ชื่ออะไร
ยายนางนาคมันทำมาหากินง่ายดีนะ
โอ้ยอย่างเงี้ยผีอย่างเงี้ยเองต้องช่วยเขามารู้จักทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวมัน ดูมันเป็นผีดีนะมันไม่หลอกคนมันก็เรียกผีค้าขาย เอางี้เองอะเดี๋ยวก็เอาของไปเก็บนะเดี๋ยวยายเข้าไปทำกับข้าว
เดี๋ยว เอามะนาวไปด้วยฉันอยากกินน้ำพริกกะปิ
ได้เดี๋ยวยายเอาไปกินนะ
เมื่อไหร่สงครามมันจะสงบสักที ฉันเกลียดจริงๆเกลียดพวกทหารญี่ปุ่นเกลียดฉันเกลียดฉันเกลียด
เฮ้ย
ยาย
จะแหกปากทำไมวะ
ก็ฉันเกลียดทหารญี่ปุ่นน่ะ